กับราคา หนึ่งแสนมีทอน มาดูข้อดีกันว่า หนึ่งแสนมีทอนเนี่ยทำไมต้องซื้อคันนี้นะคะ อากาศร้อนเพราะว่าอากาศเป็นใจมาก ราคามันฮอตนะคะ อากาศก็เลยร้อน อุปกรณ์อะไรก็ครบ นี่ไม่ได้มาหุ้มเองนะจ๊ะ หุ้มมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะทำไมถึงบอกว่ามือเดียว เพราะว่าซื้อมา แล้วได้เปลี่ยนเล่มใหม่เพราะว่าอะไร ต่อแถวภาษี มือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยเดี๋ยวจะบอกให้นั้น โอ้สอสายลมจริงหรือเปล่าจริงค่ะ หายากนะ ราคานี้เป็นสี่ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดาด้วยปี สองพันห้า FORD Ranger Double Cab สองจุดห้า XL เกียร์ธรรมดาปี สองพันห้า กับราคา หนึ่งแสนมีทอน มาดูข้อดีกันว่า หนึ่งแสนมีทอนเนี่ยทำไมต้องซื้อคันนี้นะคะ หนึ่ง สีเดิมๆ โครงสร้างเดิมนะคะ ยางอ้าวมาดูที่ยางเลยนะคะ ยางนี่ใช้ได้อีกนานๆ เดี๋ยวสายลมบอกกันนะยางนี่ ทั้งสี่เส้นเนี่ยค่ะ ปีนะคะ ปีใหม่ แต่ดอกยางก็ยังใหม่ แต่ประเด็นตรงนี้คนละยี่ห้ออบอกก่อนนะ เพราะว่าราคาที่สายลมจะเปิดตัวคันนี้ หาที่ไหนไม่ได้กับรถแบบนี้ เลขไมล์เท่านี้ ความเดิมอย่างนี้ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้ สีเดิมๆแบบนี้ และแอร์เย็นๆฉ่ำแบบนี้อ่ะมาดูภายใน ที่สำคัญเลยนะ ก่อนจะเข้าภายใน ได้เป็นสี่ประตูนะคะ ขนข้าวขนของได้ เป็นรถคล้ายๆอเนกประสงค์เลยนะคะ ไปซื้อข้าวซื้อของไปท่องไปเที่ยวนะคะ ขนข้าวขนของได้ เพราะราคาที่ หนึ่งแสนมีทอนเนี่ย ประเด็นอยู่ที่ว่าเป็นรถสี่ประตูนะคะ รถฟอร์ดนะคะ ปัญหาไม่จุกจิก ออปชั่นไม่เยอะนะคะ ความเดิมของรถนะหนึ่งกระจกมือหมุน อืม หมุนนะคะ มือหมุน สอง ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน ดู ฟิล์มใหม่ๆเลยนะคะ นี่ติดเมื่อวานเนี้ยเพราะรถมาเมื่อวานนะ นี่คือความเดิมของรถ ความเดิมนี่เดิมๆเลยนะคะ ความเดิมนะ อีกประการหนึ่งเบาะขาด มาดูค่ะ ไม่ทำให้ เพราะว่าขายถูกไปทำเอง อ่ะ อ่ะ ตรงพวงมาลัยนะคะ อาจจะมีรอยถลอกบ้าง เพราะรถปี สองพันห้า แต่หุ้มให้เรียบร้อยนี่หุ้มให้นะคะ หัวเกียร์นะคะ อ่ะ มาดูเลขไมล์คู่ปึ๊บ อ่ะ เลขไมล์ห้าแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามกิโลนะคะ นี่ขนาดยังไม่สตาร์ทนะ แอร์เย็นมาก เกียร์ว่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เป็นยังไงนะคะ อ่า แอร์เย็นนะ นะคะนี่เดิมๆเลยค่ะเดิมๆขออนุญาตปิดเครื่องนะคะนี่คือความเดิมของรถนี่ดูดูภายในก่อนซูมเข้ามาเลยค่ะนี่ ฝ้าเพดานเห็นไหมคะระดับ สูงพอดีพอดีนะนี่มาดูหัวเกียร์ซูมเข้ามาก่อนหัวเกียร์นี่คือเดิมๆเลยนะคะห้า speed นี่คือความเดิมหนังตรงนี้ไม่ขาดเลยท่านผู้ชมดูนะอ่านี่เบาะนะคะฟอกให้เรียบร้อยแล้วนะนี่คือความเดิมๆตรงนี้มา นี่ใส่ข้าวใส่ของใส่เหรียญได้ขวดน้ำได้นี่มีสอง นี่วางเอกสารนะคะสามเรากดตรงนี้ปุ๊บมาเนี่ยใส่ได้ท่านผู้ชม เนี่ยคือความดีนะคะออปชั่นเขาไม่เยอะนะแล้วปัญหาเขาไม่จุกจิกด้วยเดี๋ยวสายลมบอกเลยว่ารถสี่ประตูกับราคานี้โอ้ยไปหาที่ไหนได้ไม่มีหรอกค่ะสภาพแบบนี้อ้าวซูมเข้าไปด้านหลัง สาธิตในการนั่งหน่อยเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะ พูดอย่างเดียวไม่นั่งให้ดูเนี่ยค่ะ ซูมเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นกิมมิกเหมือนกันคือใส่ได้สาม แก้วนะคะนี่ใส่ขวดได้สามขวดเห็นไหมคะนี่เป็นรูปมิกกี้เมาส์นะดึงตรงนี้นะคะ อากาศร้อนเพราะว่าอากาศเป็นใจมากราคามันฮอตนะคะอากาศก็เลยร้อน อุปกรณ์อะไรก็ครบนี่ไม่ได้มาหุ้มเองนะจ๊ะ หุ้มมาแบบนี้เลยนะคะเป็นรถมือเดียวนะคะทำไมถึงบอกว่ามือเดียวเพราะว่าซื้อมา แล้วได้เปลี่ยนเล่มใหม่เพราะว่าอะไรต่อแถวภาษีมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยเดี๋ยวจะบอกให้ อ่ะมา ปึ๊บอืม อ่ะแม็กไลเนอร์มาดูเลยค่ะนี่ อ่ะเหยียบตรงนี้ อืมขึ้นมานี่แม็กไลเนอร์เดิมๆมากับรถเลยเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะสอสายลมแม็กมาใช่เป็นสภาพนี้เลยตรงนี้ทำไมมีรอยมีรอยค่ะมีเคเลบอยถอดออกมันเกะกะมันไม่สวยนี่รอยแบบนี้เลยเนี่ยค่ะเพราะว่าราคา หนึ่งแสนมีทอนอ่ะเท่าไหร่ยังไม่บอก อืมมาดู ด้านนี้ค่ะทำไมสอสายลมถึงบอกว่าอ้าวเห็นไหม ดันหลอบนะคะยางนี่ซูมเข้ามาเลยนี่อ่าซูมเข้ามาดอกยางยังอยู่ครบ ดันหลอบเหมือนกันค่ะ ที่สายลมบอกว่าแต่ยางนะคะเหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่ปีเนี่ยที่บอกในปีสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบสามก็มีเนี่ยคือชัดเจนเลยตาไฟเห็นไหมคะตรงนี้ใหม่นี่ตรงนี้เดี๋ยวขาดให้นี่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาดู ภายในห้องเครื่องว่าอ่ะสอสายลมขอดูห้องเครื่องหน่อยปึ๊บอ่ะดูกัน จะบอกว่าว้าว Amazing นะ ปึ๊บปั๊บนี่คือความเดิมของรถเดิมๆขออนุญาต นี่ค่ะนกยังบอกว่าราคาอย่างนี้หาไม่ได้แล้วได้ยินเสียงไหมเอาซูมเข้าไปเลยค่ะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะคะ แปดสิบสอง แรงม้านี่คือความเดิมของรถนะคะปัญหาไม่จุกจิกอ่ะซูมเข้าไป เห็นไหม เดิมๆเลยเนี่ยคือความเดิมค่ะออปชั่นเขาไม่ได้เยอะนะแต่รับรองว่าปัญหาไม่จุกจิกอ่ะ ดับเบิลยู แอล ห้าหนึ่ง เห็นไหมคะในโครงสร้างของเขา ดูสิบสองวาล์วซูมเข้ามานี่สายลมจะบอกว่าบ่งบอกถึงความเดิมของรถคันนี้ราคาเดี๋ยวสายลมก็บอกกันนะคะว่าราคานะคะ ราคาคันนี้นะ Ford นะคะ Ranger Double Cab สองจุดห้า XL เกียร์ธรรมดา ปี สองพันห้า อืมจะบอกว่าราคานี้ท่านผู้ชมหาที่ไหนไม่ได้นะ กับสภาพรถอย่างนี้ ที่สำคัญเป็นรถสี่ประตู ราคาแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้สอสายลมจริงหรือเปล่าจริงค่ะ หายากนะ ราคานี้เป็นสี่ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดาด้วยปี สองพันห้า กับราคาแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 สายลมทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ อย่าลืมนะคะ หมดแล้วหมดเลยเนี่ยอย่ามาถามว่ารถเข้ามาอีกวันไหนไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้วหมดเลยสวัสดีสวัสดีและขอบคุณมากค่ะ